แล้ววันนี้เรามาอยู่กับเกม Garena Undawn นะครับผม ก็เป็นเกม Open World เอาชีวิตรอดอันใหม่ที่กำลังจะเปิดในเร็วๆนี้นะครับผมใครที่อยากเล่นนะครับ อย่าลืมนะครับผม pre-regis กันก่อนเลยนะครับผมเย้เล่นกับเพื่อนได้ เกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมใหม่ของค่าย Garena นะครับทุกคนเป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี Open World แล้วก็คือเป็นเกมแบบเปิดโลกอิสระนะครับผมแล้วก็ต้อง up level ตัวละครไปด้วยนะครับผม ก็ต้องบอกเลยทุกคนว่าเกมนี้เนี่ยมีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายนะไม่ว่าจะเป็นแบบยิงปืนสำรวจโลก ลง dungeon นะครับผมนะ craft ของนะครับสร้างบ้านนะครับผมเตรียมหมู่อาวุธนะครับผมนะฮะและรวมถึงเนื้อเรื่องที่น่าสนใจนะครับผมไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวเกมเลยดีกว่าครับว่ามันจะดีขนาดไหนไปเรามาสร้างตัวละครเดี๋ยวเยดโดมีกดปรับด้วย ปรับหน้าตาใช่ไหมอ่ะผมเอานี้แล้วกันทุกคนผมชอบความที่มันมีภาพเข้ามาเนอะมันเห็นแล้วนึกถึงแบบว่าเออพี่ปูพงษ์สิทธิ์นม ศพแรกผ่านไป ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป เออเอาเป็นหัวปลาแล้วกันทำไมผมถึงเอาหัวปลาเพราะผมอยากให้คนที่กำลังสิ้นหวังในโลกใบนี้เห็นผมแล้วยิ้มสักนิดนึงก็ยังดีครับ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราเริ่มใหม่ไปพร้อมๆกันนะครับทุกคนเราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมกันเลยว่ามีอะไรบ้างหรออ่านี่ก็จะมีภารกิจใช่ไหมกระเป๋าเป้ผู้รอดชีวิตอ๋ออันนี้ก็เป็นกระเป๋าที่เราสามารถใส่ของได้นั่นเองตอนนี้มีกระโดดต่อยด้วย มันก็มีกลิ้งเฮ้ยเอาว่ะอ๋อนี่ทุกคนมี stamina อยู่นะเห็นปะที่เป็นลูกหมัดอะไปที่ปั๊มน้ำมันไปโอเคอันนี้มีวิ่ง auto นะครับทุกคนแต่ก็จะเกจ energy เนี่ยก็จะลดตลอดนะผมอ๋อนี่เป็นศูนย์พักพิงเลเวนนะครับทุกคนก็คือแก๊งที่มีชีวิตรอดอยู่นะครับทุกคนนะจะอยู่ในแก๊งชื่อว่าเลเวนนะผมก็เป็นแก๊งที่ต้องการที่จะเอามนุษยชาติเนี่ยกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งนะผมมันจะมีเนื้อเรื่องด้วยนะครับทุกคนก็คือมีทั้งอิสระในการเล่นแล้วก็เป็นเนื้อเรื่องด้วยช่วงต้นเกมเนี่ยอาจจะต้องเล่นตามเนื้อเรื่องไปก่อนเพื่อปลดล็อกพวกแบบว่าระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบ craft ของระบบแบบลง dungeon เล่นกับเพื่อนอะไรประมาณนี้นมและนี่เป็นอีกหนึ่งระบบนะครับทุกคนที่เรียกว่าโคตรเจ๋งนมก็คือระบบสุขภาพนั่นเองนะครับผมในกดในตรงนี้เลยกดปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นหน้าต่างนี้มามันจะบอกว่าตัวเราตอนนี้เนี่ยมีโรคภัยไข้เจ็บหรือกำลังเป็นอะไรไหมนี่ผมกดให้ดูความสะอาดนะครับทุกคนค่อนข้างมอมแมม โอเคเนาะนี่ถือว่าแจ่มถือว่าเทคโนโลยีแบบว่าไฮเทคอยู่นะ อ่าเรามาอาบน้ำเพราะเรามอมแมมไงขาวๆเลยครับน้องเดี๋ยวนะ เกมมันมียันขี้เลยเหรอ เฮ้ยเกิดได้เปล่าเฮ้ยมีขี้ด้วยเหรอวะ เฮ้ยมีแมวด้วยเกมนี้เป็นเกมดีครับเกมนี้เป็นเกมดีครับผมเดี๋ยวนะ มันมียันซักผ้าเลยเหรอ อาบน้ำซักผ้าเฮ้ยโปรเปลือยโปรเปลือยครับ ฮัมโบปะเนี่ย และเราก็มาถึงการ craft แล้วนะครับ ทุกคนหลายคนอาจจะงงว่าคืออะไรการ craft เนี่ยคือการที่เราจะเอาส่วนผสมต่างๆ วัตถุดิบต่างๆนะครับผมมารวมให้กลายเป็นของของอย่างหนึ่งนะผมนั่นก็คือตอนนี้ผมกำลังทำกระสุนแล้วครับผม เออ ตอนนี้เราได้กล่องกระสุนปืนแล้วนะครับผมเนี่ยทุกคนพอ craft เสร็จมันก็จะกลายเป็นแบบนี้นะพอเรากดใช้ปุ๊บใช่ไหมอ่าเนี่ยเราก็จะเก็บกระสุนจากกล่องออกมาได้นะครับผมอ่าเพราะฉะนั้น
Got enough ammo.
เราจะต้องเก็บของตามทางเยอะๆ
Still need food and water.
ไว้เจอกล่องอะไรเปิดให้หมดนะผมเพื่อความประหยัดนะ ยกเว้นคุณรวยคุณก็ไม่ต้องเก็บเลยและนี่นะครับทุกคนนะเป็นเรียกว่าทักษะหรือพรสวรรค์นะผมก็คือเป็นการอัปเกรดตัวเองนั่นเองนะครับผมอันนี้ผมเพิ่งอัปเกรดระเบิดนะผมนะอ้าว ไอ้เหี้ยหาเกินไปวะอ่ะพูดกันต่อทุกคนเนี่ยคือหลังจากที่เรา level up อะไรอย่างนี้นะผมมันจะมีเรื่องของการอัพทักษะได้ด้วยนะผมนี่อัพทักษะใช่ไหมอ่ะมันจะเป็นเหมือนแบบคุณขว้างระเบิดตัวหลอกที่ดึงดูดศัตรูได้ คุณจะขว้างแบบระเบิดไฟก็ได้ แต่ก็ต้องมีเลเวลหรือเลเวลความสามารถที่ถึงก่อน ถ้าเราไม่มีบ้านนะครับทุกคน ตอนนี้เรามาถึงจุดที่เราต้องสร้างบ้านอยู่ด้วยตัวเองกันแล้ว <laughs> หยิบวัตถุดิบขึ้นมาเพื่อทำบ้านเลยดีกว่า โอเค อันนี้เป็นโต๊ะ craft นะทุกคน โต๊ะ craft นี่เป็นโต๊ะที่สำคัญที่สุดนะผมนี่เราสามารถหมุนกันได้เลยนะโอเค ตรงนี้แล้วกัน โอเค สวยครับผม ไหนดูซิว่าเราสามารถสร้างอะไรได้บ้าง อ๋อ นี่ไง กำแพงสูง พื้นจัตุรัส พื้นรูปพัด หลังคาสูง ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้ก่อนเลยครับ ฮึบ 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 เออ สวยงามและยิ่งใหญ่ สวยงาม เฮ้ย เราได้ตู้เก็บของไม้สนว่ะเอาวะ จัดไปเลยครับ โอ้ตอนนี้นี่ขึ้นอยู่กับจินตนาการของทุกคนแล้วว่าทุกคนมีจินตนาการขนาดไหนนะโอเค ตรงนี้ไปเลย ไหนเปิดอ้าเราของเข้าไปเก็บได้ผมงั้นเราเสื้อผ้าเดิมเนาะที่ไม่ได้ใส่เข้าไปเก็บเลยเนาะมันจะได้ไม่เกะกะนะ สวัสดีครับ มีไม้ดีๆไหมครับพี่
Told y'all to leave me alone. I'm not joining no stinking redwoods.
อ๋อไปที่ป่าที่อยู่ใกล้ๆทุกคนมาเราจะไปเก็บของเรา เดี๋ยวฆ่าซอมบี้ก่อน มันมาทำอะไรเพื่อนเรา นะครับเนี่ยทุกคนดูตาม minimap หน่อยมันจะมีของบอกว่ามีอะไรอยู่แถวนี้บ้างเนาะกวาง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  ระเบิดหัวไปหนึ่งที เก็บก่อนเลยโอเคเราชำแหละเอาหนังสัตว์มาแล้วเราต้องเอาไปทำชุดได้แน่นอนนะ อ่ะเราได้ภารกิจแล้วทุกคนตัดต้นไม้เพื่อเก็บไม้สามร้อยอันแล้วก็ขุดแร่เพื่อเก็บหินเจ็ดสิบห้าอันนะตอนนี้มีขวานจับเออ เออโอเคยี่สิบหกอันเดี๋ยวนะยี่สิบหกอันเองเหรอ อันใหญ่ได้ไหม ชิดโดต้นใหญ่ก็ยังทำไหวว่ะโคตรเอากูเป็นกัปตันอเมริกาปะเนี่ยทะเดนแล้วตอนนี้บ้านของเรานะครับผมก็มีความ modern ยิ่งขึ้นนะครับทุกคนโดยผมเนี่ยตั้งใจให้มันเป็นแบบว่าเปิดส่วนกลางให้กลายเป็น double volume นะครับก็คือจะไม่มี ceiling กั้นนะครับผมเพื่อที่จะเพื่อที่ทำให้คนข้างบนเนี่ยสามารถลงไปเห็นข้างล่างได้นะครับผมเป็นไงสุดยอดป่ะเออโคตรเท่ดูเป็นบ้านยิ่งขึ้นหนุ่มแล้วตอนนี้เราก็ได้โต๊ะ craft อาวุธนะครับผม นี่เราจะ craft อาวุธได้แล้วทุกคนเนี่ย เราสามารถ craft ไรเฟิลได้หมดทุกคนเอาวะ โอเคครับปืนกลมาเลยเชื่อถ้ามีปืนกลนี่ผมว่าน่าจะเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะเรียบร้อย คุณได้รับปืนกลแล้วนะครับผมนี่มันสามารถ craft เกราะได้หมดเลยนะครับทุกคนเนี่ยแล้วก็มีนี่เลย craft โดรนด้วยเฮียโคตรเท่ ตึงจะจัด craft โดรนไปไปลองปืนกลกันดีกว่า เฮ้ยมาปืนกล เยโดเยโดเอาเว้ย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 ปุ๊บ เฮ้ยมีซอมบี้เข้าไปในบ้านแล้ว เฮ้ยแต่มันต้องคุมปืนนะทุกคนพอมันเป็นปืนกลนะผมว่าถ้าเป็น shotgun น่าจะง่ายกว่า เออสวยครับ
Kill the zombies now!
ผม
They're destroying the homestead!
เปิดมาดูเลยอย่ามาทำอะไรบ้านของฉัน เออสวยครับ เหลือกี่ตัวเหลือหกตัวทุกคน ไอ้เชี่ยมันขึ้นมาจากดินด้วยว่ะ เฮ้ยเฮ้ยอย่านะครับอย่านะครับ เฮ้ยมันจะปีนไปไหนเป็นซอมบี้เป็นจิ้งจกวะเนี่ย เออเรียบร้อยหมดดง ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับ Garena Undawn นะครับผมถ้าใครอยากจะเล่นเกมนี้นะครับผมก็อย่าลืมมาสมัคร pre-regis กันก่อนเลยนะครับทุกคนก็เป็นการลงทะเบียนล่วงหน้านะผมพอเกมเปิดจริงจะได้ไม่พลาดตั้งแต่วันแรกเลยนะครับผมใครที่กำลังตามหาเกมแนวเอาชีวิตรอดนะครับผมเป็น เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี และเป็น Open World อีกนะผมที่มีอิสระในการเล่นสูงมากนะผมก็ต้องเกมนี้เลยนะครับผมมีทั้งระบบเล่นกับเพื่อนได้ลง dungeon ได้นะครับผมฟาร์มด้วยกันได้นะครับผมมีการ craft ของมียิงปืนมีต่อสู้มีซอมบี้มีล่าสัตว์มี quest มีเนื้อเรื่องมีทุกอย่างนะครับผมคุณจะบ้านเกมนี้ได้ยังไง Garena Undawn แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับยังไงถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องใจร้าวด้วยนะครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย